สวัสดีครับคุณผู้ชม มื้อนี้พามาชมมาชิมก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยแบบบ้านๆ นะครับ อยู่ไกลปานใดก็นำมาหามาพ้อครับผม มนต์เสน่ห์ของก๋วยเตี๋ยวบ้านๆ คือจั่งซี้ล่ะครับ เส้นโอโย เนื้ออาญะ กระเทียมเจียวหอมๆ ฟูอามเลยครับ ที่เด็ดเลยครับ นี่ครับ มีบักพริกเผาพริกจี่ให้กินกับครับผม สำหรับบรรยากาศร้านเพิ่นก็ร่มรื่นเนาะครับ ต้นไม้หลายครับ นั่งเข้าไปนี่เย็นสบายครับ ชื่อร้านเพิ่นมีชื่อว่าร้านสามสาวลูกแม่แหล่นะครับเนาะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเมืองดอกคูณเสียงแคนครับผม อยู่อำเภอเขาสวนกวางนะครับเนาะ จังหวัดขอนแก่นครับ มื้อนี้เฮาก็สั่งเป็นเส้นเล็กจัมโบ้นะครับเนาะ เส้นเล็กจัมโบ้ครับผม เพิ่นก็สิมีธรรมดา มีพิเศษ มีจัมโบ้ครับ นี่มีหม้อ สังเกตว่ามีหม้ออยู่สองหม้อนะครับเนาะ บ่แม่นสองช่องนี่นะครับ มีหม้ออยู่สองหน่วย เป็นแยกหมูแยกเนื้อครับ อันนี้ครับ แม่ค้าเพิ่นยุ้มๆ ให้นี่ครับ ใส่เนื้อโอโยมาเลยครับนี่ สุดยอดอีหลีครับ บ่แพงเครื่องได้บักหลาย นี่แล้วที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งเลยครับนี่ ของร้านนี้ครับ กระเทียมเจียวครับ หอมๆ เบิ่งครับ พุ้นน่ะ เพิ่นโซนใส่โซนใส่พุ้นครับ สุดยอดอีหลีครับ ตบท้ายด้วยพริกไทยหอมๆ นะครับเนาะ มื้อนี้ก็สั่งเป็นน้ำตกพร้อมครับ นี่แหละ แดงๆ ข้นๆ นี่ครับ เลือดสดๆ ครับ ใส่ลงไป นี่ครับ น้ำตกน้ำข้นเพิ่มความเป็นเนื้อเข้าไปอีกตัวครับ สิเข้มข้นเข้มข้นตัวนะครับ แดงจึ่งขึงเลยทีเดียวครับ หอมขนาดครับ จังหวะนี้ครับพี่น้องเอ้ย สุดยอดครับ นี่แหละครับ คือเว้าสู่ว่าสู่ฟังนี่แหละครับ เอ้ย กระเทียมเจียวครับ ฟูอามเลยครับ เนื้อก็โอโยครับ เส้นก็โอโยครับ สะใจเลยครับ ลองลิ้มชิมรสน้ำซุปเพิ่นเบิ่งครับ ความหอมนี่บ่ปรานีไผเลยครับ หอมทั้งกลิ่นน้ำซุปเอง หอมทั้งกลิ่นกระเทียมเจียวนะครับเนาะ มีความนัว นัวที่บ่เค็ม นัวที่บ่หวานครับผม นี่แหละคือเอกลักษณ์ของก๋วยเตี๋ยวแบบบ้านๆ เลยครับ บ่เค็มบ่หวานแต่นัว เอา เฮาได้นัวแล้ว เฮามาเติมเผ็ดบาดนี้ นี่ครับ บักพริกเพิ่นสิมีบักพริกผัดหรือว่าบักพริกเผาเนาะครับ แล้วก็บักพริกผงนี่ครับ พริกขั่ว พริกป่นธรรมดาเฮานี่ครับ นี่บ่าวบอยกินเผ็ดจักหน่อยครับ ใส่บักอย่างหลายเลย แดงจึ่งขึงเลยครับ นี่แหละครับ ก๋วยเตี๋ยวบ้านนอกอีสานเฮาก็สิมีนี่แหละครับ ซอสพริกใส่เข้าไปนำครับ นี่บ่าวบอยบ่กินน้ำตาล ใส่ซอสพริกแทนเนาะครับเนาะ ก็จะได้รสหวาน รสเปรี้ยวน้อยๆ รสเผ็ดปะแล่มปะแล่มนิดๆ ครับ อันนี้เป็นน้ำส้มครับ เน้นรสเผ็ดรสเปรี้ยวครับผม สุดยอดเลยล่ะ เสร็จแล้วก็โคเล่โคเล่เข้ากันครับ เนี่ย พอส่งเข้ากันแล้วน้ำซุปก็สิเป็นยางแหน่จักหน่อยครับ นี่ข้นๆ เลย ซิมเข้าไปเนี่ย ว้าย ถืกคิงเลยครับผม เผ็ดเปรี้ยวมาเลย เต็มๆ ครับ เข้มข้นเข้มข้น สุดยอด เบิ่งโลดครับ โอโยครับ เนื้อก็โอโย เส้นก็โอโยครับ แม่นแท้เส้นนี่ โอ้ย อย่างจังเลย เป็นถ้วยเป็นชามก้นลึกเนาะครับเนาะ ได้มาแบบจัดหนักจัดเต็มเลยครับ ได้การขนาดครับ ร้อนๆ กันเลย นี่ครับ ขาดบ่ได้อีหลีครับ ของคู่กันครับ บักพริกขั่ว บักพริกจี่ครับ ห่าลางจี่ ห่าลางหม่องกะจี่ ห่าลางหม่องกะขั่วครับ ต้วยใส่กันกับบักพริกเข้าไปครับ โอ้ย เต็มปากเต็มคำ มื้อนี้บอกเลยครับ บักพริกแก่จักหน่อยครับ หน่วยใหญ่ๆ ครับ โอ้ย เผ็ดขึ้นนำก้นนี่ คักขนาด พริกเผ็ดๆ ปะทะเส้นก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆ นี่ไว้ อย่างจังเลยครับ เต็มปากเต็มคำกันเลยครับผม เจอบักพริกขั่วเข้าไปครับ บวกกับเส้นฮ้อนๆ เข้าไป โอ้ย ขึ้นมาเลยครับ ดันขึ้นแล้ววันนี้ครับ สะเอืออึกๆ เลยครับนี่ <laughs> ได้การขนาดครับ ใส่เข้าไปครับ ลูกชิ้นครับ โอ้ยครับ สะเอือบ่หยุดเลยครับพี่น้อง <laughs> เผ็ดครับ เผ็ดมื้อนี้ ทีเด็ดเลย ได้การขนาดครับ นี่ครับ เนื้อเปื่อยครับ จุกๆ แน่นๆ กันเลยครับ สำหรับร้านนี้นะครับเนาะ เพิ่นก็เปิดมาอย่างยาวนานแล้วครับ มื้อนั้นบ่าวบอยบังเอิญหลงทางมาซะเนาะครับ หลงทางมาเลยขี่เข้ามาซอยนี้ เห็นแต่รถจอดเต็มหน้าร้านอยู่ครับ เห็นคนมุงๆ เนาะ โอ้ เขาเจ้าขายหยังเนาะ ว่าซั่นว่า ก็เลยลองจอดลงไปเบิ่งครับ โอ้ เข้ามาในร้านมันคนมันเต็มครับ โต๊ะเต็มสุดโต๊ะเลยครับ มื้อนี้พอดีมาฮอดค่ำจักหน่อยครับ ฮอดประมาณ 4 โมงแลงครับผม มื้อนี้คนก็เลยบ่มีแล้ว คนก็ซาๆ แล้วครับผม แต่เพิ่นก็ยังเปิดขายอยู่ครับ ขายพุ้นละฮอด 5 โมงแลงพุ้นละครับ ขายแต่เช้าจนฮอด 5 โมงแลงเนาะครับเนาะ ร้านเพิ่น นั่นแหละครับ หลังจากได้ซิม ลองซิมเทื่อนั้นก็ติดใจครับ เวลาผ่านไปผ่านมาถนนมิตรภาพนี่ครับ ผ่านขอนแก่นไปนี่ครับ ก็ได้แวะมากินอยู่เรื่อยๆ เนาะครับเนาะ นี่ครับ รสชาติก็โอเคครับ ปริมาณก็จุใจเลยล่ะไป สุดยอดครับ การันตีครับ แซ่บจนหยดสุดท้ายครับผม ได้การขนาดเลยครับ นัวๆ กันเลยทีเดียว แนะนำครับผมร้านนี้ นี่บรรยากาศร่มรื่นร่มรื่นนะครับ อันนี้เป็นแม่แหล่ครับผม อันนี้เป็นแม่แหล่ นี่ครับ รายการเมนูอาหารและราคาเนาะครับเนาะ มีหลายอย่างหลายแนวครับ นอกจากก๋วยเตี๋ยวก็มีข้าว มีอย่างอื่นครับ สำหรับเส้นทางการเดินทางการไปการมานะครับเนาะ อยู่หม่องสี่แยกไฟแดง เขาสวนกวางครับผม มีสี่แยกเดียวเนาะครับเนาะ อยู่หม่องธนาคารออมสินครับ คันมาจากทางกรุงเทพฯ หรือว่ามาจากทางขอนแก่นนี่ครับ มุ่งหน้าอุดรนะครับ อยู่ซ้ายมือครับ เฮาเลี้ยวซ้ายหม่องธนาคารออมสินครับผม แล้วตรงเข้ามาครับ ประมาณ 200 เมตรนี่แหละครับผม นี่สังเกตหม่องบิดหม่องเฮือนคน แล้วก็สิ นี่ครับ เริ่มเข้าสู่ถนนคอนกรีตครับ เนี่ยครับ ร้านเพิ่นสิอยู่ขวามือครับผม ติดกันกับร้านซ่อมครับผม ร้านสามสาวลูกแม่แหล่ครับผม